นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องไฟพิศวาสลวงตอนที่ 16 ตลอดทางที่เธอพาเขาขึ้นมาที่ห้องผ่านสายตาของคนที่ยืนอยู่ตรงล็อบบี้หลายคน ใช่แน่ๆ ทุกคนรู้ว่าเอมิกาคือนางเอกชื่อดังระดับประเทศ แต่มีบางคนที่รู้ว่าโรเจอร์คือใครแต่บางคนก็ไม่รู้ เมื่อเอมิกายิ้มให้คนที่มองเธอพอเป็นพิธี เธอก็ได้รับยิ้มตอบ และสายตาที่เป็นคำถามเมื่อชายร่างสูงลูกครึ่งคนนั้นเดินตามเธอเหมือนเป็นเงาตามตัว โชคดีที่เขาไม่ได้ทำไปมากกว่านี้ ไม่เช่นนั้นเธอคงรู้สึกอายคน ที่นี่ระบบรักษาความปลอดภัยไม่ดีเท่าไหร่ โรเจอร์มองไปรอบๆอย่างไม่นึกชอบใจแต่เอมิกาไม่ใช่คนเรื่องมาก ขณะที่ลิฟต์เปิดและเธอก็เดินพาเขาเข้าไปที่ห้องของเธอ กลิ่นหอมอ่อนๆปะทะจมูก มันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ลอยอย่างอ้อยอิงอยู่ในบรรยากาศของห้อง ขณะที่เอมิกาวางกระเป๋าลงบนเคาน์เตอร์ ที่กั้นระหว่างห้องแพนทรีกับครัวเล็กๆ ดูเหมือนดาราสาวจะชอบทำอาหารด้วย เขาเดินตามมานั่งที่บาร์นั้น หลังจากมองห้องสีครีมของเธอคร่าวๆ เธอไม่ได้ตกแต่งตามสไตล์ของเธอเองเท่าไหร่ คงเพราะเอาไว้นอนหลับพักผ่อน และออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ เพราะเขาเห็นลู่วิ่งและดัมเบล 5 กิโล ที่วางอยู่2อัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่ามอง นอกจากสะโพกกลมกลึงที่โดดเด่นอยู่ตรงหน้า เธอมีดีชนิดที่ว่า ไม่ต้องมีอาภรณ์น้อยชิ้นก็ยังน่ามอง จะดีแค่ไหน ถ้าเขาได้ทอดสายตามองสาวงามคนนี้เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านของเขา คิดอย่างโลภมาก ไม่ช้าเขาก็ได้กลิ่นหอมจากชาผลไม้หรือดอกไม้อะไรสักอย่าง แก้วเซรามิกสีน้ำตาลเข้มถูกวางลงตรงหน้าเขา พร้อมควันกรุ่นๆ กับคนเสิร์ฟหน้านวลที่ระเรื่อนิดๆเมื่อนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขา แต่ไม่ค่อยกล้าสบตากับเขาเท่าไหร่ ชาอะไรจ๊ะ เธอมีแก้วเซรามิกสีขาวอีกใบอยู่ตรงหน้าของเธอ ชาสมุนไพรค่ะ อะไรสักอย่างไม่รู้แฟนคลับให้มา ฉันเห็นว่ามันหอมดีก็เลยเอามาชงดื่ม เธอบอกเขาตามตรง ตาโตมองออกไปนอกหน้าต่างเมื่อเช็คดูว่าฝนซาหรือยัง ก็พอดีที่เขาหัวเราะในลำคอเพราะรู้ทันเธอ รีบไล่ผมจังนะ กลัวผมจะทำอะไรหรือไง เธอเงยหน้าสบตาเขา ค้อนนิดๆที่เขารู้ทันเธอ เธอจึงเปลี่ยนเรื่อง ท่าทางคุณหยกเธอจะโกรธนะคะ เขาบิดปากนิดๆก่อนจะยักไหล่ ช่างเธอไปไร คุณสนใจด้วยหรอ เธอยักไหล่เลียนแบบเขา ก็เธอประกาศตัวต่อหน้าทุกคน ท่าทางจะหวงคุณขนาดนั้นจะให้ฉันคิดเป็นอย่างอื่นหรอคะ คำพูดติดจะงอนทำให้โรเจอร์ ยิ้มอย่างเอ็นดู แตะปลายนิ้วที่แก้มนวลจนเธอตกใจเงยหน้าจ้องเขาอย่างไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้ผมควงกับคุณจะสนใจคนอื่นไปทำไม เขาโฟกัสคำว่าคนอื่นอย่างชัดเจน ก่อนจะก้มหน้าซดชากลิ่นหอม รสชาติหวานปะแล่มติดปลายลิ้น ตามองไปยังฟ้าฝนที่เต็มใจให้เขาอยู่ในห้องนอน ห้องนี้ของเธอไปนานๆ ดีนะที่เขาหาเรื่องมาที่นี่ ความจริงเขาจะกลับก็ได้กับคนของเขาที่ขับรถของเธอมาส่ง แต่เขาก็ไม่ทำ ดีซะอีกเขาอยากมีเวลากับเธอเป็นนานๆ ถ้าฝนไม่หยุดผมนอนที่นี่ได้หรือเปล่า นางเอกสะอึก ชาที่ดื่มเข้าไปเกือบจะสำลัก จนเขาต้องหันมามองพลางขำ จนต้องยื่นมือมาลูบหลังลูบไหล่ นางแมวทำท่าพองขนเตรียมขู่ แล้วผลักมือเขาออกอย่างพลวัน ชื่อเสียงของฉันคงป่นปี้ไม่มีชิ้นดี กลัวทำไม เพราะถ้าเดาไม่ผิด พรุ่งนี้รูปของเราทั้งคู่คงเต็มโซเชียล เขาพูดติดตลก แต่เธอไม่ยักกะขำด้วยนี่นา เธอขว้างค้อนใส่เขาอีกรอบก่อนจะเดินหนี ได้คืบจะเอาศอก เธอต่อว่าเขาซ้ำทำให้โรเจอร์ขำจนปวดท้อง อยากได้มากกว่าศอกอีกนะจ๊ะ คราวนี้เธอถึงกับจ้องเขากลับอย่างไม่ปิดบัง ยอมไหมล่ะ คราวนี้รับรองได้ว่าคุณจะมีความสุข จนต้องร้องคราง เรียกชื่อผมซ้ำๆเลยเชียวละ คนพูดยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ทำเอาคนจินตนาการแก้มแดงร้อนผะเผา ไม่ใช่ว่าไม่เคยลุ่มหลงกับรสจูบของเขาเสมอไหร่ บ้า คนหื่น เธอต่อว่าทำให้เขายิ่งหัวเราะ น่า ลองสิจ๊ะ แล้วจะติดใจนะ บ้า คุณมันบ้า รอส อะ ยอมเรียกชื่อผมแล้ว อยากครางเรียกชื่อผมไหมล่ะ จัดให้ได้นะจ๊ะ ไม่ต้องฝืนใจด้วย มามา ลองสักกระเบื้อง เขาทำท่าจะเดินเข้ามาหาเธออย่างจริงจัง เอมิกา ยืนตัวแข็งทื่อ เขาทำท่าจะเข้า ข้ามเคาน์เตอร์มาหาเธอจริงๆด้วย คราวนี้เธอส่งเสียง กรี๊ด แต่ยังไม่พ้นมือเขา แม้จะพยายามเบี่ยงตัวหนี เธอติดกับอยู่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นเอง อย่านะโรเจอร์ เธอยกมือดันอกเขา รอด เขาสั่ง สบตาเธอยิ้มยิ้ม รอดปล่อยนะคะ เธอพยายามใจเย็นทำเสียงออดอ้อน ไม่คิดถึงผมบ้างหรอ ผมยังคิดถึงคุณเลย วันละหลายครั้งด้วย เธอเม้มปากแน่น แทบไม่อยากจะเชื่อที่เขาพูดเช่นนั้น มันจะเป็นจริงไปได้อย่างไรกัน แต่เธอไม่ควรทำอย่างนั้น เพราะปฏิกิริยาบนใบหน้า โดยเฉพาะที่ริมฝีปาก มันทำให้คนหื่นจอมหิวจ้องเขม็ง เป็นเพราะคุณไม่ได้ปลดปล่อยกับคู่นอนของคุณหรือไง เขาหัวเราะ ในลำคอ ผมไม่มีคู่นอน ยกเว้นคุณจะยอมเป็นคู่นอนของผม เธอขมวดคิ้ว คู่นอนของคุณอย่างนั้นเหรอ เธอทุบเขาแรงๆ คนเห็นแก่ตัว คำต่อว่าพร้อมแรงทุบทำให้เขางุนงง อะไรวะ ขอดีๆก็ทุบ ขืนใจก็ทุบ นี่คนนะเว้ยไม่ใช่กระท้อน คนอะไรมือหนักชะมัด ขนาดออกตัวแรงพาเธอไปพบปะผู้คนถึงขนาดขอกับพ่อของเขาด้วย ว่าจะพาเธอไปกินข้าว โดยไม่กลัวเป็นข่าว แล้วตอนนี้เขาทำอะไรให้เธอไม่พอใจอีกวะเนี่ย คราวนี้มือเล็กก็เลยถูกรวบ เธอผวาตามแรงมือที่ถูกดึงเอาไว้ไขว้หลัง เขารวบมือเธอเอาไว้ด้วยมือเดียว และเขาก็ก้มลงกดริมฝีปาก เตรียมจะจูบเธอแต่สาวสวยหันหนี ริมฝีปากได้รูปจึงจูบลงที่แก้มนวลเสียแทน ก่อนที่เขาจะใช้พลังวิเศษตะล่อมให้หญิงสาว ที่กำลังผวากับการจู่โจมชนิดที่ทำให้ร่างโปร่งกระสันซ่าน จมูกโด่งซอกซอนพร้อมริมฝีปาก ไม่ยอมให้จูบ ก็ไหลไปตามใบหู ก่อนจะเม้มที่ติ่งหู เป่ารดด้วยลมหายใจอันอุ่นซ่าน จนสาวน้อยทวีความวาบหวามพูดไม่ถูกบอกไม่ออก เธอเผลอเอียงคอ ยอมหันกลับมาจนเสียท่าให้เขาปิดปากนุ่มชื้น เขาได้ลิ้มรสความหวานอีกรอบ เธอหวานปานน้ำผึ้ง หอมกลิ่นชาและ กลิ่นน้ำหอมที่เหมาะกับสาวเซ็กซี่แอคทีฟ อย่างที่เธอชอบ และเขาก็ชอบมันเสียด้วย เขายกตัวเธอลอย พาเธอไปนั่งลงที่โซฟาเบด รอด เธอผวาเมื่อร่างกายได้สัมผัสกับโซฟานุ่ม ครับ คนสวย เธอ ปิดเสียงครางในลำคอเมื่อเขาเม้มผิวบริเวณต้นคอนุ่มก่อนจะขยับเขยื้อนมาจูบเธออีกครั้ง อย่าทำแบบนี้ ผมจะทำ คุณห้ามผมไม่ได้หรอก ผมเสพติดคุณแล้ว ชาตินี้ผมคงไม่คิดจะติดใจใครได้อีก คำพูดของเขาที่พูดออกมา ราวกับคนละเมอ เอมิกาเม้มปากแน่น เพราะเขาช่างทำให้เธอคร่ำครวญได้ด้วยปากจมูกของเขา จนเธอไม่สามารถผลักเขาให้พ้นกายออกมาได้ จะว่าไปแล้วฝนนี่มัน ก็ตกได้จังหวะดีเหมือนกันนะ เขาก็เลยมีข้ออ้างที่จะอยู่ที่นี่ และที่สำคัญเขาอยากเข้าไปอยู่ในตัวเธอ ชนิดที่ว่า จะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม จบแล้วนะคะ ไฟพิศวาสลวงตอนที่ 16 เนาะ ถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนเหมือนเดิมนะคะ ตาจะได้มีรายได้เป็นของตัวเองเนาะ อย่างที่ตาบอกนะคะ ตาไม่ได้มีเงินเดือนนะคะ เงินเดือนที่ตาได้คือ YouTube เนาะ ยอดมันตกลงมากนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆที่เหลืออยู่นะคะ ช่วยชมผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ รบกวนด้วยนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ